รู้สึกยังไงคะที่นายกเดินทางมาเกาะสมุยในวันมะรืนนี้ค่ะ
ก็รู้สึกรู้สึก ดีใจอะนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าเกาะสมุยเป็นเกาะที่ พิเศษนะคะ มีโอกาส ที่ได้ต้อนรับนายกคนใหม่ ค่ะ
อยากให้นายกมาช่วยแก้ปัญหาหรือว่าช่วยเหลือด้านใดบ้างคะ
อยากจะให้นะท่านนายกรับรู้ถึงปัญหาของเกาะปัญหาของเกาะสมุยที่เกิดอยู่ตอนนี้และเกิดมานานแล้วนะคะ ก็คือปัญหาขยะ ปัญหาแล้งน้ำแล้ง ปัญหาป่าแต่ปัญหาขยะคือปัญหาหนักสุดที่ชาวเกาะสมุยกำลังโดยเฉพาะหมู่ห้าเมล็ดนะคะกำลังประสบอยู่ตอนนี้ เรื่องแก้ปัญหามันก็ พูดตามตรงนะคะ มันก็คงยากที่อยากจะให้ท่านรับรู้ว่า เกาะสมุย เมล็ด มีปัญหาเรื่องนี้ แล้วเรื่องแล้ง เรื่องแล้งนี่มันก็แล้งกันทุกที่นะคะ แต่อยากจะให้ท่านมีนโยบายเกี่ยวกับการ ดูแลรักษา ของของชาวบ้านนะคะของชาวบ้านช่วยกันดูแลรักษาป่า ช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติเกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับต้นน้ำ ค่ะ